لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد.
การให้โอกาสกับเด็กกำพร้าคือการให้ความสำคัญกับอนาคต ของพวกเราของชุมชนและของประชาคมของเราเอง เพราะว่าพวกเขาคือผู้ซึ่งจะ สืบทอดเจตนารมณ์ อันมั่นคงของเราต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ การที่จะ ช่วยกัน ประคับประคองและให้โอกาสกับ อนาคตของประชาคมอนาคตของอุมมะห์เหล่านี้ ทั้งหมดทั้งมวลเท่าที่เราสามารถจะทำได้นั่นคือภารกิจที่มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อเด็กกำพร้าและเพื่อการศึกษาทำอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นการที่ ประชาคมมุสลิมในประเทศไทย เลือกที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้อย่างน้อยๆมูลนิธินี้ ก็ถือว่าเป็นการ กระทำตนไปในทิศทางที่ นอกจาก ได้รับการรับรอง โดยคำสั่งคำสอน โดยวิธีปฏิบัติของ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วยังเป็นไปตามกระแสที่สากลโลก ที่เขาปฏิบัติกันทั่วทุกมุมพิภพแห่งนี้